กับปัญหาที่2ครับคุณผู้ชมครับ ปัญหาคนที่ไม่มีที่ดินเลยอ่ะ ถามว่าคนที่ไม่มีที่ดินเลยอยากได้ที่สปก.เดินไปที่สปก.จังหวัดขอลงชื่อไว้ แล้วก็จะวันนี้ก็ต้องบอกว่าคณะกรรมการคตช.จังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานใครที่ไม่มีที่ทำกินหรือมีไม่พอก็มายื่นเรื่องต่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอรับการจัดสรรที่ดินทำกิน ซึ่งการจัดสรรที่ดินทำกินเนี่ยมีอยู่2กรณีก็คือกรณีที่เราอยู่ในที่ดินของรัฐชาวบ้านรู้ว่าออกโฉนดไม่ได้รู้ รัฐช่วยจัดสรรให้หน่อยเขาจะอยู่กันยังไงสมมติอยู่ในเขตป่าสงวนอยู่ในเขตอุทยานถือครองอยู่ 40-50 ไร่ รัฐเขามีแปลนว่าให้ได้แต่ไม่เกิน20และอยู่ในที่กำหนดและดูแลรักษาป่าด้วยอันนี้เขาจะจัดสรรให้อยู่ได้อยู่ดีได้รับการดูแล ส่วนคนที่ไม่มีเลยก็มายื่นขอผ่านผู้ว่าผู้ว่าได้รับการจัดสรรที่ดินมาจากคณะกรรมการจัดหาจัดสรรมาถึงผู้ว่าผู้ว่าก็ต้องเอาคนเหล่านี้นะครับเข้าไปสู่การพิจารณา เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ไม่มีที่ดินทำกินไปบอกกับผู้ว่าในฐานะประธานคณะกรรมการคพร.จังหวัดหรือที่ดินแห่งชาติจังหวัดนะครับลงชื่อไว้แล้ววันนี้เนี่ยผมได้คุยกับทางผู้อำนวยการของสคตช.ท่านพีรพลว่า ระหว่างที่ประชาชนจะไปขอผู้ว่าเขาอยู่ในจังหวัดนั้นไปขอผู้ว่าก็ได้ก็ใช่แต่สำหรับคนจนเมืองบางทีอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในตรงไหนที่เขาไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่ไม่ได้เป็นคนเชียงรายไม่ได้เป็นคนอุบลแต่เขาอยากจะมีที่สักที่หนึ่งในชีวิตเนี้ยอยากมีบ้านมีที่ดินทำกินเล็กๆเนี่ยเขาไปลงชื่อที่สำนักงานสคตช.ที่ส่วนกลางได้ไหม วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะรับลงทะเบียนแล้วค่อยจัดสรรลงไปในพื้นที่ที่ประชาชนต้องการตามเป้าหมายของเขาต่อไปนี่คือแนวทางการแก้ไขปัญหา ข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐที่พื้นที่ทับซ้อนกันและคนที่ไม่มีที่ดินทำกินครับคุณผู้ชมครับ